สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงการงานการเงินความรักของคุณทั้ง สิบสอง ราศีว่าในเดือนธันวาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนี้ค่ะลูกแก้วของไซเรนขึ้นมานะคะดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักต้องระมัดระวังนะคะต้องรอบคอบนิดนึงค่ะนะคะคนที่เกิดในราศีเมษมีเกณฑ์การติดต่อประสานงานกันหรือการวิ่งเต้นนอกสถานที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งและมักจะเจอคนที่ค่อนข้างที่จะเอาเปรียบคุณหรือมีคนที่จะฉกฉวยผลประโยชน์จากคุณได้ง่ายให้ระวังคนที่ค่อนข้างปากหวานก้นเปรี้ยวพูดจาดีเธอจ้าเธอจ๋านั่นแหละค่ะซ่อนมีดเฉือนข้างหลังไว้นะคะหรือมีความความเขาเรียกความเจ้าเล่ห์ความไม่จริงใจกันเกิดขึ้นนะคะการวิ่งเต้นติดต่อประสานงานแม้จะเจอคนแบบนี้นะคะก็ขอให้คุณตั้งสติเอาไว้ให้ดีและอย่าหลงเชื่อคำพูดของเขาทั้งหมดนะคะมันจะทำให้คุณเสียเปรียบได้ง่ายนะคะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินเขาบอกว่าคุณจะได้เงินจากหลากหลายทางเลยทีเดียวนะคะมีงานพิเศษเข้ามาหลายต่อหลายงานทำให้คุณจัดระเบียบงานได้อย่างไม่ตีเท่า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 ที่ควรนะคะก็ขอให้มีสติสักนิดนึงนะคะแต่ในช่วงเดือนนี้คุณไม่ติดขัดเรื่องของการเงินนะคะมีไหลเข้าไหลออกค่อนข้างสะพัดทีเดียวแล้วก็หยิบอะไรนู่นนี่นั่นมาจับก็ทำให้เป็นเงินเกิดขึ้นด้วยนะคะไม่ติดขัดก็ถือว่าโชคดีไปนะคะส่วนในเกณฑ์ของความรักค่ะเขาบอกว่านะคะ คนที่คุณเคยคบหากันนะคะหรือมีความรู้สึกดีๆด้วยกันเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่การกลับมาครั้งนี้นะคะมีอะไรบางอย่างแอบแฝงไว้หรือมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเป็นที่ตั้งให้คุณพิจารณาดีๆนะคะอาจจะยังไม่โปร่งใสเท่าไหร่นักในเรื่องของความรักนะคะส่วนคนที่มีคู่กันอยู่แล้วนะคะเกณฑ์ความรักในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างอึดอัดใจกับคู่ของคุณหรือคู่คุณเนี่ยทำอะไรปกปิดซ่อนเร้นในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องพยายามระมัดระวังและสังเกตให้ดีๆนะคะค่ะแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ